ผมลองแผ่นนะครับ ทั้งหมดสี่แผ่นนะครับ ตัวภาคโอนิภาคนี้นะครับ อันนี้เลือกแบบโหมดมีโหมด GSM นะครับ ตัวโปรแกรม GSM นะครับ เป็นโปรแกรมเพิ่มความคมชัดให้กับเกม เพลย์ ทู นะครับ แต่ไม่ได้ปรับภาพให้ เพลย์ ทู ให้มีความระดับเป็นพวก Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ เหมือน เพลย์ สาม เพลย์ สี่ เหมือนหนังสมัยนี้นะครับ ทำไม่ได้นะครับ เนื่องจาก เพลย์ ทู ความละเอียดเขาสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ นะ ส่วนโปรแกรมตัวนี้ก็เลยช่วยให้คมชัดขึ้นมาอีกนิดอีกนิดเท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ต่อสายสัญญาณภาพนะครับ กับโปรแกรม GSM ตัวนี้นะครับ นะครับ โปรแกรมตัวนี้นะ ต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้นะครับ พี เอช ทู ทู เอช ดี เอ็ม ไอ หรือสาย component ห้าหัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงนะครับ หรืออุปกรณ์ใดก็ได้ครับที่แปลงมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แต่ต้องไม่ใช่ เอ วี ทู เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อันนั้นมันเป็นแค่ระบบ เอ วี ครับ เหมือนสายแบบนี้ครับ เหลืองขาวแดงนะครับ อันนี้คือสาย เอ วี นะครับ เอามาใช้กับโปรแกรมแบบนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าตัวระบบ เอ วี มันส่งภาพแค่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ไม่มีผลอะไรนะครับ ภาพมืดไปเลยนะ จากที่หน้าจอที่เห็นนะครับ เป็นหน้าเลือกนะครับ ผมทำให้หน้าเลือกหลาย ๆ แบบนะครับ อย่างที่เห็นก็คือตัวนี้มีการแก้ไขโกงทั้งสองอย่าง แต่อันนี้ไม่มี ส่วนอันนี้คือโหมด GSM นะครับ ตอนนี้ถ้าจะกดเข้าไปเล่นเข้าเล่นได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ต้องเข้า GSM ก็ได้ เหมาะกับจอทีวีจอเล็กครับ ภาพมันก็ แตกก็มองไม่เห็นนะครับ แต่พอจอมันใหญ่ สี่สิบ กว่านิ้วเนี่ย GSM จะช่วยได้อีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าจะมากน้อยก็ต้องอยู่ที่จอทีวีด้วยนะครับ ถ้าเลยทีวีละเอียดมากไปก็อาจจะช่วยอะไรมากไม่ได้นะครับ ส่วนเห็น สี่ต่อสาม ที่เห็นตรงนี้ก็คือความกว้างของจอนะครับ แบบนี้ก็คือ สี่ต่อสาม สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า สิบหกต่อเก้า นะครับ ก็คือจอยาว สิบหกต่อเก้า แบบนี้ก็เหมาะที่จะเลือกขนาดที่เป็น สิบหกต่อเก้า เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวละครมันจะได้สมส่วน ส่วน สี่ต่อสาม เป็นเป็นระบบของปกติของแผ่นเกม เพลย์ ทู อยู่แล้วครับ ที่เขาขายกันทั่วไปนั่นแหละครับ ใช้กับพวกจอทีวี จอแก้ว จอสี่เหลี่ยม สมัยก่อนนั่นแหละครับ แต่เอามาเล่นกับจอแบบนี้ได้ แต่ตัวละครมันจะดูออกอ้วนไม่สมส่วนเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นจะเล่นแบบไหนกับจอแบบไหนได้หมดครับ แค่ตัวละครมันดูอ้วนหรือไม่อ้วนแค่นั้นเอง แต่ สิบหกต่อเก้า มันจะขยายพื้นที่ด้านข้างให้กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ อ่ะ โอเคนะ จะอธิบายนะครับก็คือผมจะลงโปรแกรมให้ดูนะครับ เริ่มมาที่ GSM นะครับ ถ้าคุณต้องการลงนะ ไม่ลงก็ได้นะครับ ไม่ลงก็ใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นต้องลงโปรแกรมก่อน ลงโปรแกรมใส่ memsave นะครับ <coughs> ถ้าไม่ลงใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ กดเข้าไปเลยนะครับ ขั้นตอนการลงจะอยู่ด้านหลังนะครับ มีสองหน้านะ พลิกเปิดหน้าหน้าหน้าได้อีกหน้าหนึ่งนะครับ เมื่ออยู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้กดวงกลมนะครับ เลื่อนสีแดงมาที่ ซี ดี เอส เอส นะครับ แล้วกดวงกลม ให้หาคำว่า GSM หนึ่ง กับ สอง นะครับ ซึ่ง สอง อันนี้นะ เลื่อนมาเลยครับ สีแดงมันที่ GSM หนึ่ง นะครับ แล้วกดปุ่มกากบาท แล้วจะมีจุดขึ้นตรงนี้นะครับ ข้างหน้านะ เมื่อจุดขึ้นแล้วแถวสีแดงมันจะเลื่อนลงมาแถวต่อไปคือ GSM สอง ให้กดกากบาทอีกครั้งหนึ่งก็จะมีจุดขึ้นข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้จุดขึ้นข้างหน้า สอง อันที่ GSM หนึ่ง กับ สอง แล้วนะครับ ให้กด อาร์ หนึ่ง ลูกศรชี้ที่ Copy ให้กดวงกลมได้เลยแล้วจุดสีเขียวจะขึ้นนะครับ จุดสีเขียวขึ้นแล้วให้กดสามเหลี่ยมถอยหลังกลับครับ เลื่อนสีแดงมาที่บนสุดครับ เอ็ม ซี ศูนย์ นะครับ พื้นที่ในการลงโปรแกรม GSM ใช้พื้นที่ สองร้อย เค บี นะครับ หนึ่งพัน เค บี เท่ากับ หนึ่ง เอ็ม บี ผมมี ห้าจุดหก เอ็ม บี เท่ากับผมมี ห้าพันหกร้อย เค บี ดังนั้นพื้นที่ผมมีพอในการลงโปรแกรม หก อ่า สองร้อย เค บี นะครับ ถ้าพื้นที่ตรงนี้ของคุณมีไม่ถึง สองร้อย เค บี ให้ไปลบเซฟเกมอื่นออกก่อนนะครับ ไม่งั้นมันลงโปรแกรมไม่ได้นะครับ อ่า เมื่อพื้นที่เราพออยู่แล้วให้กด อาร์ หนึ่ง ครับ เลื่อนลูกศรมาแถวที่ ห้า ครับ พี ยู Press นะครับ แล้วก็กดวงกลม จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาครับอ่าหน้าต่างนี้มันจะทำการแตกไฟล์และ Copy อ่าโปรแกรมติดตั้งลงไปใน MemSave ของเรานะครับ รอจนกว่าหน้าต่างนี้หายไปเราจะได้ สอง โฟลเดอร์มาตรงนี้นะครับ อ่าเราได้มาแล้วนะครับ โฟลเดอร์หนึ่งก็คือ B B W O T boot กับอีกโฟลเดอร์หนึ่งคือ GSM CFG นะครับ อันนี้คำเตือนนะครับ อย่าใช้ Mem Boot มาลงโปรแกรมนะครับ ใครเอา Mem Boot มาลงโปรแกรมอาจจะทำให้ Mem Boot ตัวนั้น boot ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมเนี่ย มันชนกันนะครับ มันจะถูกทับนะครับ โอเค เราลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยใส่ MemSave แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นการใช้งานนะครับ เมื่อกี้ยังไม่เป็นการใช้งานเข้าโปรแกรมนะ แต่เป็นการลงโปรแกรมก่อนนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะใช้งานแล้วครับ อ่าถ้าตอนนี้ผมเข้าเกมก็เป็นระบบธรรมดานะครับ เพราะเรายังไม่ได้เข้าโปรแกรมนะ เมื่อกี้เป็นแค่ลงโปรแกรมเฉยๆนะครับอ่ะตอนนี้ผมจะจะมาใช้โปรแกรมนะครับ ก็เลื่อนมาที่โปรแกรมเหมือนเดิมครับ GSM แล้วกดกากบาทเข้าไปเลยครับ แต่ครั้งนี้เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไม่เข้าไปหน้าเลือกตั้งอ่าหน้าหน้าลงโปรแกรมนะครับ แต่จะเป็นหน้า ตั้งค่าโปรแกรม ซึ่งไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ ค่าตั้งค่าโปรแกรมไม่ต้องไปกดปล่อยมันวิ่งไปเองครับ เพราะผมตั้งให้เรียบร้อยแล้ว หน้านี้ครับหน้าตั้งค่า แต่ถ้าคุณอยากตั้งค่าให้คุณกดกากบาทหนึ่งครั้ง มันจะเข้าไปโหมดที่คุณต้องตั้งอ่าตั้งค่าเอง อยากลองตั้งตั้งเองได้ครับ อ่า ถ้าเราไม่กดอะไรเลย มันจะกลับมาหน้าเลือกเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ ตัวจออาจจะดูบีบบีบเล็กลงนะครับ มันจะมีขอบดำเวลาเข้าเกมนะครับ อันนี้จะให้เต็มจอได้ต้องไปดูทีวีว่ามีปุ่มขยายไหมครับ ถ้าขยายได้ขยายไปนะครับ ตัวเกมกับโปรแกรมทำไม่ได้นะครับ ตัวเครื่องเพลย์ถูกทำไม่ได้นะครับ เพราะตัวเกมมันถูกบีบนะ ซึ่งตัวสือตอนนี้มันจะเริ่มคมขึ้นนะครับ อาจดูในคลิปอาจจะดูไม่ออกเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นมันเลยเลยเหมาะกับพวกจอทีวีที่มีจอใหญ่ครับ ต่อให้มันเป็นขอบดำก็เหอะ จอมันก็ยังใหญ่อยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะอ่ะโอเค ผมเข้ามาโหมด GSM แล้วนะครับ ผมจะเข้าเล่นแล้วนะ ผมเลือกแบบ สิบหกต่อเก้า แบบโกงนะครับ ก็กดกากบาทเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอลองแผ่นต่อไปนะ ดราก้อนบอลภาคสามภาคนี้นะครับ จะต้องใช้ควบคู่กับ mem save นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถปลดล็อกตัวละครออกมาได้นะครับ ให้เสียบ mem save ของคุณไปเลยลงไปนะครับ ถ้ามี save เดิมเก่าอยู่ให้ลบออกนะครับ แต่ถ้าเกิดเสียดายของเก่าก็หา mem ตัวอื่นที่ไม่มี save ภาคบูโดไกภาคสามอยู่นะครับ เอามาใช้นะครับ เพราะว่ามันถ้ามันไม่ใช้ save เนี่ย มันจะปลดล็อกตัวละครไม่ได้นะครับ
You can start a new game or load an old one.
เลือกที่ New Game นะครับ
Which will it be?
อย่าไปเลือกที่โหลดเกมนะครับ เพราะถ้าโหลดเกมมันก็คือโหลด save จากของคุณที่มีอยู่ เราต้องการสร้าง save ใหม่ครับ ให้เลือกที่ New Game นะครับ
Let's start a new game.
mem save เสียบไว้อยู่นะ ครับมันจะถามว่าเราว่าเราจะ
Previous game data will be overwritten, okay?
สร้าง save ไหมนะครับ create a save ไหม มันให้เรา create save ขึ้นมาแล้วก็กด yes เลยครับ แล้วเดี๋ยวมันจะสร้าง save ตอนนี้มันกำลังสร้างไฟล์ save ขึ้นมาครับ ถ้าคุณใช้ save ของคุณที่มี save อยู่แล้วใช้ New Game แบบนี้ save คุณจะถูกลบอยู่ดีนะครับ เพราะมันจะทับกันนะ อ่าโอเคครับ มันสร้างเรียบร้อยแล้วจะเข้าเกมแบบนี้ อันนี้ตัวละครเราก็จะปลดทันที สังเกตดีๆนะครับ มันจะปึ๊ด เห็นไหมครับ มันจะโผล่ขึ้นมาทั้งหมดเลย แต่ถ้าเกิดคุณลองเข้าไปเล่นโดยที่ไม่ใช่เสียบ save ดูสิ ตัวละครมันจะไม่โผล่มาแบบนี้นะครับ ดังนั้นต้องใช้ร่วมกับ save นะครับ โอเคนะ ผมดึงเมมออกนะครับ ไม่ใช้แล้วนะ ตัว God of War นะครับ ถ้าเริ่มเล่นโดยครั้งแรกนะครับ มันยังไม่ถูกปลดล็อกพวกชุดกับอาวุธนะครับ ดังนั้นให้เข้าไปเล่นก่อนนะครับ แล้วทำการเซฟหนึ่งครั้งนะครับ จะไปเซฟที่ไหนก็ได้ครับ ไปเซฟเลยนะครับ พอเซฟเสร็จแล้วปิดเปิดเครื่องเข้ามาใหม่ แล้วอย่าโหลดเซฟนะครับ หมายถึงอย่าไปโหลดเล่นต่อจากที่คุณเซฟนะ ให้เลือกที่ New Game ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมันจะมีตัวละครให้เลือกขึ้นมานะครับอย่างตอนนี้ผมยังไม่มีตัวละครให้เลือกนะครับ
By defeating Ares,
ก็ให้เข้าไปเล่นไปก่อนเลย นะครับ เข้าไปเล่นแล้วหา จุดเซฟก่อน
Kratos, the once mortal warrior,
พอเซฟเสร็จแล้วก็ปิดเปิดเครื่องใหม่ แล้ว เข้า New Game อีกรอบหนึ่ง
became the new god of
ตอนนี้ จะมีให้เลือกแล้วครับ อาวุธอาวุธอะไรมันก็จะโผล่มานะ
However, Kratos soon found himself alone on Olympus,
แต่ถ้าเรา ไม่ทำการเซฟแล้ว มารีเซ็ต
shunned by his fellow gods.
จะเริ่มเล่นแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้เรา ก็แค่ตัว
Kratos had no need for the love of petty gods.
ตัว point นะครับที่เอา ไว้อัพอาวุธ
He had found a new family in the warriors of Sparta,
เนี่ยเต็มแล้วก็กระโดดสูงอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่พวกปลดล็อกอะไรบางอย่างยังไม่ได้ถูก
gaining solace from his past and called to battle.
ปลดล็อกเท่านั้นเองนะครับ
My lord, Kratos! Another city is ready to fall! Soon all shall know the glory of Sparta!
Enough, Kratos! With every city you destroy, the wrath of Olympus grows. Soon I will no longer be able to protect you.
I need no protection.
Do not forget that it was I who made you a god, Ghost of Sparta. Do not turn your back on me.
I owe you nothing.
Then you leave me no choice.
Kratos had turned the pain of his memories into hatred, hatred for the gods who had refused to free him from the nightmares of his past deeds. And so he went to Rhodes to deliver the final blow to the besieged city.
Athena! You conspire against me! Athena! You will suffer for this!
อย่างกระโดดสูงแบบนี้ครับ เราก็จะได้ มา
Don't let him open the door!
หรือจะเป็นตัวอัพนะครับ ซึ่งเราจะเต็ม เก้าเก้าเก้า เลยนะ หรือจะการจะใช้เวทไม่จำกัดประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่มีลดนะ อ่ะ อันนี้คือเราจะได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ โอเคนะ ตอนนี้ผมลองอีกแผ่นสุดท้ายนะครับ จะเป็น Resident นะครับ เนื้อเรื่องก็จะเหมือนภาค Resident สี่นั่นแหละครับ ที่แต่ว่าทางเว็บนอกเขาแก้ไขให้ดูภาพ ดูเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่เนื้อเรื่องหรือการบังคับก็ยังคงเป็น Resident สี่ ของ พี ทู นะครับ ผมแค่เอามาแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับโหมด จริงๆก็คือการโกงนั่นแหละครับ ให้มันเล่นง่ายขึ้นนะ อ่า จากที่เห็นตรงนี้ครับ ถ้าจะเล่นแบบปกติไม่โกงอะไรด้วยฝีมือก็อันนี้เลยครับ original ไปเลยนะครับ แต่ก็ภาพก็คือตามที่เขาแก้ไขนั่นแหละครับ ส่วนการจะเล่นแบบ ง่ายขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็คือเลือดลด แต่ว่าอาวุธกระสุนเงินเต็มนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือทุกอย่างเต็มเลือดก็ไม่ลด อันนี้คือง่ายสุดแล้วนะครับ ก็เลือกเอา
Resident Evil four.
เนื่องจากเขาทำกราฟิกใหม่นะครับ ให้มันดูมืด อะไรเพิ่มเติมรายละเอียดนะครับ มันจะมีจุดเสียตรงก็คือ อ่า ถ้าศัตรูออกมาหลายๆตัวเนี่ย เกมมันจะทำให้อืดครับ เพราะว่าเครื่อง เพย์ ทู ความสามารถมันรับไม่ได้ครับ อย่างตัวเกมปกติก็จะสว่างใช่ไหมครับ แต่อันนี้ก็ทำดูให้มันดูน่ากลัวขึ้นก็คือมืด และอย่างศัตรูอย่างเงี้ย เขาก็วาดดูใหม่ให้มันดู ดีกว่าเดิมให้มันดูน่ากลัวกว่าเดิมนะครับ รายละเอียดมันเลยเยอะขึ้น ดังนั้นเวลาออกมาหลายๆตัวมันก็เลยทำให้ช้านะครับ นะครับ เวลาออกมาหลายๆตัวแบบเนี้ย มันเลยดูเหมือนสโลว์ แต่จริงๆด้วยความสามารถของเครื่อง เพย์ ทู มันทำได้แค่นี้ครับ คืออยากทำให้สวยแค่ไหนก็ลำบากละ เดี๋ยวสังเกตนะครับว่าพอผีตายเกือบหมดแล้วมันจะเริ่มเร็วขึ้น ก็โอเคนะ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ทั้งสี่แผ่นไม่มีปัญหานะครับ ทุกแผ่นเปิดติดใช้งานเล่นได้นะครับ